นะครับ แล้วก็มาถึงตัว paper กันนะครับ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยก็มีประชุมนะครับในเรื่องของตัว True เนี่ย สุดท้ายก็ออกมาตีเป็นมูลค่าให้เรียบร้อย เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราคุยมาตลอดว่าอยากให้รอบริษัทชี้แจงเรื่อง Synergy ว่าเขาจะได้อะไรประมาณยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่าออกมา ดีกว่าที่ตลาดคาดกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่ทางบริษัทให้มาเนี่ยว่ามูลค่าที่จะเพิ่มให้กับบริษัท True เนี่ยมันมากไปถึงประมาณ สองจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ อันนี้เรียกว่ามากกว่าที่เราคาดไว้เนี่ยประมาณเกือบเท่าตัวเลย ถ้าเทียบเป็น ยู เอส ดอลลาร์คือเราเรามองไว้ประมาณ สาม billion นะครับ สามพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นี่มันออกมาประมาณเกือบ เจ็ด เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเรียกว่า merger gain เนี่ยมันดีกว่าที่เราคาดนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ CapEx นะครับ เพราะเชื่อว่าหลังจากที่รวมแล้วเนี่ย CapEx หรือว่าต้นทุนอะไรต่างๆที่ต้องลงเนี่ยมันจะ save ไปได้ประมาณแสนกว่าล้านเลยนะครับ แล้วก็น่าจะมีการยกเลิกเสาเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเสาที่ ติดตั้งซ้ำซ้อนหรือว่าหรือว่าเสาที่อยู่บริเวณเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้ถ้ายกเลิกเสานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะมีการขายเสาด้วยนี่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็มีการตั้งเป้าว่าจะให้บริการ ห้าจี เนี่ยครอบคลุมให้ได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั่วประเทศนะครับ ปัจจุบันเนี่ย True เนี่ยครอบคลุมไปแล้วประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก เนี่ยยังไม่ค่อยเยอะประมาณแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้การลงทุนต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจี เป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของ CapEx ด้วยนิดนึง ทางบริษัทเนี่ยเขามองว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ล้านต่อปีนะครับ จากนี้ไป แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าด้วยด้วยการที่เขารวมกันแล้วเนี่ยเขาเป็น number one นะครับ เขาจะมีผู้ใช้บริการนี่ค่อนข้างเยอะเลย ประมาณ ห้าสิบ กว่าล้านเลขหมายเนี่ยก็น่าจะทำน่า สามหมื่น ล้านเนี่ยดูมันอาจจะน้อยไปหรือเปล่า เราก็เลยอาจจะ conservative กว่าเขานิดนึง ในในตัวเลขที่เราทำกันเราก็จะให้ลงทุน CapEx ประมาณสัก สี่หมื่น ล้านนะครับ ก็ต้องเทียบกับ Advance ด้วย เพราะว่าอย่าง Advance ซึ่งเขาก็มีงบลงทุนประมาณ สามหมื่น ล้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าด้วย market share ที่น้อยกว่า แต่เขายังลงทุน สามหมื่น True จะลงทุนแค่ สามหมื่น ก็เลยดูแปลกๆไปนิดนึง เราก็เลยว่าอ่ะเพิ่มแต่ตัว CapEx เนี่ยน่าจะไม่น่าจะมีสูงกว่าที่บริษัทคาดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ ลดค่าใช้จ่ายบริหาร ลดต้นทุน network ลดอะไรต่างๆ แล้วก็รวมถึง personnel ด้วย พนักงานอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆทั้งหมดอีกประมาณสักแสนกว่าล้านนะครับดังนั้นตัว merger ที่เขามองว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าเนี่ย สองจุดห้า แสนล้านก็แจกแจงออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตามรูปที่เห็นในรูปของด้านซ้ายนี่เลยนะครับ ก็บอกว่าไอ้ สองจุดห้า แสนล้านเนี่ยเบรกเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่ก็มีรายละเอียดให้ในใน paper ก็อาจจะไปติดตามได้นะครับ แต่จุดที่สำคัญก็คือเราก็เลยมีการปรับตัวเลขของเรานะครับ forecast สำหรับปีหน้าเนี่ยก็ด้วยความที่ synergy value มันน่าจะเข้ามาเร็วกว่าที่เราเคยคาด ก็ทำให้ตัว True เนี่ยจะขาดทุนน้อยลงนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เราก็เลยมีการเพิ่ม target price ด้วยจากเดิม แปด บาทเป็น เก้าจุดห้า บาท คำแนะนำก็ยังเป็นซื้ออยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะดีกว่าที่เคยคาดนะครับก็เลยยังแนะนำให้ซื้ออยู่นะครับสำหรับตัว True อีกตัวก็เป็นข่าวเล็กๆของ CRC นะครับเพราะว่า CRC เนี่ยทางเซ็นทรัลนะครับถ้าทุกคนติดตามเครือเซ็นทรัลเนี่ยเขาจะมี มีธุรกิจหนึ่งที่เรียกว่า Top Club นะครับตัว Top Club เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น เป็นกึ่งกึ่ง wholesale กึ่งกึ่ง retail นะครับก็จะเป็นเป็นเป็นรูปแบบที่คล้ายๆ Costco ที่อเมริกาก็จะเป็นแบบว่าเป็นห้างเป็นโกดังแล้วก็มีของเยอะๆก็ขายปลีกด้วยขายส่งด้วยแบบนี้ก็รวมๆกันก็เปิดเป็นสาขาแรกที่พระรามสอง ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ก็เลยประกาศออกมาว่าจะเปลี่ยน Top Club เนี่ยให้เป็น Go Wholesale ถ้าจำกันได้เนี่ยเราเคยอัปเดตไปแล้ว ทาง CRC เขาจะมีเป็นค้าส่งรูปแบบใหม่นะครับซึ่งเขาจะเอามาชนกับแมคโครโดยตรงแต่ว่าเขาจะ สามารถจ่ายเป็นเงินสดจ่ายเป็น credit card ได้แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่อาจจะแตกต่างกับแมคโครเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของค้าส่งเป็นหลัก ก็จะเปลี่ยน Top Club เป็น Go Wholesale นะครับ Go Wholesale สาขาแรกเขาจะเปิดที่ศรีนครินทร์ก็ทำให้ตัวตรงเนี้ยที่พระรามสองก็จะน่าจะเป็น Go Wholesale สาขาที่สองนะครับอันนี้ก็ทำให้การเปลี่ยนตรงนี้เราเชื่อว่ามันทำให้โฟกัสมากขึ้นดีขึ้นแล้วก็ด้วยการค้าส่งเรียกศูนย์ค้าส่งเนี่ยเรามองว่ามันมีแนวโน้มที่เติบโตได้อีกโดยเฉพาะต่างจังหวัดด้วยนะครับหรือว่าชานเมืองต่างๆงั้นภาพที่จะไปเป็น Go Wholesale แบบจริงจังเนี่ยก็เลยทำให้เรามีมุมมองที่ค่อนข้างบวกนะครับกับข่าวตรงนี้ก็ยังแนะนำให้ซื้ออยู่นะครับ target price ของเราก็ยังอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับสำหรับตัว CRC นะครับแล้วก็มองว่าด้วยโฟกัสตรงนี้ก็น่าจะทำให้ธุรกิจและก็การเติบโตในอนาคตอันไกลนิดหน่อยเนี่ยเพราะมันใช้เวลาพอสมควรในการขยายสาขาก็น่าจะทำให้ CRC เนี่ยเติบโตได้ต่อนะครับก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับ